ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เนื่องจากในเดือนนี้นะคะ เราก็มีวันที่น่าสนใจอีกหนึ่งวันค่ะ นั่นก็คือวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาตินะคะ ซึ่งปัญหาคอร์รัปชันในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ และก็คุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศ เพราะว่าปัญหาคอร์รัปชันทำให้เกิดความเสียหายมากมายนะคะ ดังนั้นในแต่ละประเทศค่ะ จึงได้ให้ความสำคัญกับการปราบปรามทุจริตและการคอร์รัปชันเป็นอย่างมากและในวันนี้นะคะเราจะได้มาทำความรู้จักกับวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรค่ะ ซึ่งทุกๆวันที่ หก กันยายนเนี่ยนะคะ ก็จะถูกกำหนดให้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ โดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทย เขาก็จะจัดกิจกรรมร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการต่อต้านปราบปรามคอร์รัปชันในประเทศอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งตระหนักถึงภัยร้ายแรง แล้วก็เห็นความสำคัญในการปราบปรามต่อต้านคอร์รัปชันในหน่วยงานอีกด้วยนะคะ สำหรับวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาตินี้นะคะ ก็เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยการริเริ่มของดุสิตนนทนาครอดีตประธานหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่ได้ทุ่มเทขับเคลื่อนสร้างความตื่นตัวของคนไทยในเรื่องนี้นะคะ จนกลายเป็นวาระแห่งชาติซึ่งนายดุสิตนนทนาครเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยในช่วงท้ายของชีวิต งานที่ท่านให้ความสำคัญมากที่สุด ก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำให้สังคมลุกขึ้นมาร่วมกันต่อต้านการคอร์รัปชันค่ะ ดังนั้นจึงมีการเสนอให้วันดังกล่าวนี้นะคะ ถือเป็นวันต่อต้านการคอร์รัปชันแห่งชาติ ในส่วนของเจตนารมณ์ของวันต่อต้านการคอร์รัปชันแห่งชาตินั้นเนี่ยนะคะ ก็เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักในปัญหาคอร์รัปชันที่เป็นภัยร้ายแรง แล้วก็กำลังลุกลามอย่างรากลึกในสังคมไทย จนสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ สังคม และก็โอกาสในการพัฒนาประเทศมายาวนาน ซึ่งหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องลงมือร่วมกันแก้ไข และไม่ยอมให้คนโกงมีที่ยืนในสังคมนะคะ โดยจะมีการจัดงานขึ้นในแต่ละปี ก็ให้ความสำคัญกับการรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคม เกิดพลังเข้มแข็งที่จะร่วมกันนะคะ กำจัดคอร์รัปชันให้หมดไป ดังนั้นนอกจากการเชิญชวนให้ประชาชนข้าราชการ องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนมาร่วมแสดงพลังแห่งความดี รังเกียจการโกงกินแล้วก็การโกงแล้วนะคะ ยังจัดให้มีการนำเสนอข้อมูลแล้วก็แนวทางใหม่ๆด้วย เช่นความก้าวหน้าของพลังคนไทยและภาคส่วน เป้าหมายที่จะรณรงค์ให้เกิดการปฏิบัติร่วมกัน เปิดเผยพฤติกรรม เหตุการณ์หรือบุคคลที่เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ เครื่องมือหรือว่ากลไกใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ แล้วก็อุปสรรคสำคัญในการแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันเป็นต้นค่ะ โดยในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดตั้งองค์กรขึ้นค่ะ ชื่อว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะคะ โดยองค์กรนี้ก็มีการเริ่มภารกิจครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในชื่อภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน บนแนวคิดริเริ่มนะคะ ซึ่งก็มีองค์กรจากภาคเอกชน ภาคการศึกษานะคะ ภาครัฐ และก็องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเข้าร่วมกว่า ยี่สิบสาม แห่งโดยมีการจัดงานนะคะ สัมมนาการต่อต้านคอร์รัปชันขึ้นค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนประเทศไทยนะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงแรมพาซ่าแอทธินี โดยปณิธานอันแรงกล้าของคุณดุสิต นนทนาครเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการสานต่อจากเหล่าสมาชิก โดยการนำของคุณประมลสุธีวงศ์ผู้เข้ารับตำแหน่งประธานภาคี หลังจากที่คุณดุสิตเนี่ยนะคะ เสียชีวิตลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาก็มีการเปลี่ยนชื่อค่ะเป็นองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย แล้วก็มีการจดทะเบียนขึ้นเป็นมูลนิธินะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีสมาชิกรวมทั้งสิ้นเนี่ย ห้าสิบสี่ องค์กรแล้วนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ในด้านวิชาการ การบริหาร และกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อการต่อต้านคอร์รัปชันค่ะ สอง เป็นการจัดหาทุนนะคะ เพื่อการดำเนินงาน หรือเพื่อการพัฒนาองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษา และการวิจัยค้นคว้าให้นักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็ต่อต้านคอร์รัปชัน รวมทั้งสนับสนุนกิจการค่ะสี่ การส่งเสริมสนับสนุนด้านศิลปะและเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยนะคะ บ่มเพาะทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม อาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็ประเทศชาติค่ะ ห้า สนับสนุนการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะคะ หก การดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์ และร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ และ เจ็ด ค่ะ ไม่ดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างการบริหารองค์กรและมูลนิธิ ในส่วนขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยกันบ้างดีกว่านะคะโดยการนำของคุณประมลสุธีวงศ์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของสำนักงานนะคะ แล้วก็ฝ่ายตรวจสอบ มีรองประธาน กรรมการ กรรมการและเลขานุการ แล้วก็กรรมการและเหรัญญิกนะคะ ในส่วนของประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย โดยคุณวิเชียรพงศธรค่ะก็จะมีโครงสร้างองค์กรคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการกลยุทธ์ รัฐกิจสัมพันธ์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยรองประธาน กรรมการ กรรมการและเลขาธิการ แล้วก็กรรมการและเหรัญญิกนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของวิสัยทัศน์และพันธกิจค่ะ ในส่วนของวิสัยทัศน์นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นพลังสังคมที่ขับเคลื่อนให้คนไทยและสังคมไทยไม่ยอมรับและออกมานะคะ และนี่ก็เพื่อเป็นการต่อต้านการคอร์รัปชันนะคะ ทีนี้ในส่วนของการต่อต้านการคอร์รัปชันแห่งชาติเนี่ยนะคะ เรามาดูในส่วนของยุทธศาสตร์ สาม ป กันบ้างดีกว่า โดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเขาก็มุ่งที่จะขับเคลื่อนพันธกิจด้วยยุทธศาสตร์ สาม ป ค่ะสาม ป มีอะไรบ้าง ป แรกก็คือการปลูกฝังค่ะ ปลูกฝังค่านิยมใหม่นะคะในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและก็เยาวชน สนับสนุนให้เกิดการยกย่องคนดีที่มีศีลธรรมนะคะ โดยการปลูกฝังในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดค่ายเยาวชนขึ้นค่ะ เป็นค่ายเยาวชนไทยไร้คอร์รัปชันนะคะ หรือว่า ยูธ สองพันยี่สิบ มีการร่วมมือกันกับองค์กรด้านเยาวชนนะคะ ศูนย์คุณธรรมและภาคีอื่นๆ สิบสาม องค์กร มีการจัดอบรมนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศในรูปแบบของค่ายเยาวชนที่สนุก แล้วก็เข้าใจง่ายเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ รู้เท่าทันการโกงในแบบต่างๆ มองเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อสังคม แล้วก็เน้นในส่วนของการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน ได้เรียนรู้ภาวะผู้นำ มีความกล้าหาญรวมถึงฝึกหัดพัฒนาโครงการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโครงการ New Gen New Media นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดประกวดผลงานสื่อสารสารคดี อินโฟกราฟิก สำหรับนักศึกษานิเทศศาสตร์ ในหัวข้อผลกระทบต่อการโกง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ถึงปัญหาคอร์รัปชันที่สร้างความเสียหายกับหลายประเทศ แล้วก็มุ่งหวังให้วิชาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ยนะคะ ช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ได้มีการสร้างภาพยนตร์โฆษณาขึ้นมานะคะ ในชุดอย่าให้คนโกงมีที่ยืน ซึ่งก็มีการทำเป็นสารคดีสั้นค่ะ ชื่อว่าปลูกจิตสำนึกต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ โดยก็จะมีความยาว หนึ่ง นาที ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด ทุกวันตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ โดยในสารคดีชุดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสิ้น หก ตอนด้วยกันค่ะ เป็นการเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของปอที่สองค่ะเป็นปยุทธศาสตร์การป้องกันนะคะเป็นการป้องกันนั่นเองอันนี้ก็จะทำหน้าที่เสมือนหมาเฝ้าบ้านสอดส่องดูแลให้เกิดการคอร์รัปชันน้อยที่สุดรวมทั้งพัฒนาเครื่องมือแล้วก็กระบวนการที่จะลดโอกาสของการโกงกินค่ะโครงการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะคะก็เป็นการร่วมมือกันกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.นะคะเป็นการสร้างเครือข่ายแล้วก็เฝ้าระวังภาคประชาชนพร้อมทั้งมีการจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปถึงการตรวจสอบและก็การเฝ้าระวังการทำงานการจัดซื้อจัดจ้างของทางภาครัฐนะคะพร้อมกันนี้ยังมีคำแนะนำเรื่องการวิเคราะห์ราคากลางการวิเคราะห์หน่วยงานเอกชนที่เข้าร่วมการประมูลจากงานภาครัฐด้วยค่ะเรามาดูในส่วนของพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกนะคะก็จะมีการประกาศใช้ขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะเป็นเสมือนกฎหมายกลางที่กำหนดขั้นตอนและระยะเวลาในการพิจารณาใบอนุญาตของทางราชการนะคะเริ่มจากการจัดให้มีช่องทางรับคำขอณจุดเดียวกำหนดวิธีการให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการอนุญาตต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วรู้ชัดถึงขั้นตอนและระยะเวลาในการขอรับบริการลดการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่นะคะก็จะส่งผลให้ประชาชนเนี่ยวางแผนการดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและรู้สึกถึงความโปร่งใสในการติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆอาจจะกล่าวได้ว่านะคะทางพระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็มีส่วนอย่างมากในการแก้ไขปัญหาในการเรียกรับสินบนในระบบราชการไทยค่ะซึ่งในส่วนขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเขาก็ได้ร่วมมือกันนะคะกับกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อแก้ไขการออกใบอนุญาตโดยรองอสี่สำหรับผู้ประกอบการรวมถึงผลักดันให้หน่วยงานราชการต่างๆช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้ถึงความสำคัญของพระราชบัญญัตินี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของการผลักดันการปฏิรูปกฎหมายด้านการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันนะคะก็จะมีการร่วมกันผลักดันกฎหมายที่ส่งผลดีต่อการต่อต้านการคอร์รัปชันโดยก็จะมีการออกเป็นพระราชบัญญัติขึ้นมาเนี่ยนะคะมีพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระราชบัญญัติปรับปรุงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชกฤษฎีกาการทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ พระราชบัญญัติโฆษณาประชาสัมพันธ์ภาครัฐ พระราชบัญญัติการกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ พระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลทุจริตและการยึดคืนทรัพย์สิน พระราชบัญญัติคุ้มครองติดตามทรัพย์สินของแผ่นดินคืนจากการทุจริต พระราชบัญญัติสถาบันวิเคราะห์งบประมาณประจำรัฐสภา พระราชบัญญัติองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค พระราชบัญญัติแก้ไข พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้า พระราชบัญญัติสมัชชาคุณธรรม และการผลักดันกฎหมายที่ช่วยสร้างความตื่นตัว ทัศนคติ และค่านิยมใหม่ในภาคประชาชนค่ะในส่วนของการผลักดันมาตรการการสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานโครงการของภาครัฐนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้มีการขับเคลื่อนค่ะ การนำมาตรการป้องกันคอร์รัปชันที่ปฏิบัติแล้วเป็นผลสำเร็จในต่างประเทศ มาใช้ในการดำเนินโครงการของรัฐ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความโปร่งใส บนความสมัครใจของทั้งภาครัฐ นักธุรกิจเอกชน แล้วก็มีส่วนร่วมนะคะของภาคประชาชน ซึ่งถึงขณะนี้รัฐบาลก็ได้มีการตกลงนะคะนำมาใช้ปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยสามมาตรการด้วยกัน ก็คือมาตรการแรกค่ะ โครงการข้อตกลงคุณธรรม ร่วมมือสมาคมวิชาชีพและสมาคมธุรกิจนะคะ เช่น สมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทย สภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมธนาคารไทย หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทเพื่อสรรหาและจัดการสัมมนานะคะ ต่อมาก็จะเป็นโครงการเพื่อความโปร่งใสในการสกัดทรัพยากรธรรมชาติ หรือ Extractive Industrial Transparency Initiative หรือ อี ไอ ที ไอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดตั้งกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียขึ้นเป็นองค์กรคณะ อี ไอ ที ไอ ระดับประเทศประกอบไปด้วยตัวแทนของภาครัฐนะคะ ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะ เพื่อทำหน้าที่ในการวางระบบเปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะให้เป็นไปตามมาตรฐานของ อี ไอ ที ไอ Standard นะคะ โดยข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกตีพิมพ์ เผยแพร่ในรูปแบบของรายงาน อี ไอ ที ไอ Report ที่ทุกภาคส่วนทุกสังคมนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างไม่เคลือบแคลงใจค่ะต่อมาในส่วนของโครงการที่สามนะคะ ก็เป็นโครงการเพื่อความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือ Construction Sector Transparency Initiative นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการที่ริเริ่มโดย World Bank สำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ โดยมีแบบแผนของการเปิดเผยข้อมูลที่กระชับเข้าใจง่าย เป็นประโยชน์แล้วก็ครอบคลุมเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมคิดร่วมตรวจสอบของภาคประชาชนอย่างโปร่งใสค่ะ ต่อมาในส่วนของพระราชกฤษฎีกานะคะ การทบทวนความเหมาะสมของกฎหมาย ซึ่งก็มีการประกาศใช้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ก็จะถือเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่นะคะที่ปรับระบบราชการและก็กระบวนการทำงานของราชการได้เป็นอย่างดี โดยกฎหมายฉบับนี้สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศในหลายด้าน ในส่วนของการต่อต้านคอร์รัปชัน การส่งเสริมเศรษฐกิจและการลงทุน การลดความเหลื่อมล้ำ การสร้างความเป็นธรรม และก็ลดการใช้อำนาจที่ไร้คุณธรรมของเจ้าหน้าที่นะคะ โดยผ่านมายังองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ได้ร่วมการสนับสนุนโครงการสังคายนากฎหมาย อันเป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเชิงโครงการ ผลักดันให้เกิดการยกเลิกกฎหมายบางส่วนนะคะ จากที่เคยมีมาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน ฉบับ ให้เหลือแต่กฎหมายที่ง่ายชัดเจนไม่เป็นภาระ แล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยเชื่อว่าโครงการนี้ค่ะจะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของรัฐในการให้บริการประชาชนได้ตามวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกและพระราชกฤษฎีกาการทบทวนความเหมาะสมของกฎหมายที่ต้องการอำนวยความสะดวกลดภาระให้กับประชาชนและลดปัจจัยเงื่อนไขที่ก่อให้เกิดคอร์รัปชันในท้ายที่สุดนะคะ ต่อมาปอที่สามค่ะก็เป็นปอเปิดโปงนะคะเป็นยุทธศาสตร์ด้านการเปิดโปงค่ะจะทำหน้าที่เสมือนหมาเฝ้าบ้านสอดส่องดูแลให้เกิดคอร์รัปชันน้อยที่สุดรวมทั้งพัฒนาเครื่องมือหรือกระบวนการที่จะลดโอกาสของการโกงกินโดยจะมีการแถลงการคัดค้านการล้างผิดคดีโกงนะคะร่วมกันกับภาคีธุรกิจการเงินและการลงทุนเพื่อคัดค้านการแก้ไขเพิ่มเติมในร่างกฎหมายล้างผิดคดีทุจริตค่ะในมาตราสามในร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมพร้อมเน้นย้ำถึงจุดยืนนะคะว่าบรรดาคดีความในความผิดฐานคอร์รัปชันทั้งหมดเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องให้กับกระบวนการยุติธรรมในสังคมและเพื่อให้การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในประเทศมีความจริงจังเป็นรูปธรรมแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะทั้งนี้ก็มีการจัดแถลงข่าวด้วยนะคะในสิบห้าคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนโดยร่วมกันกับภาคีภาคประชาชนและก็สื่อมวลชนเพื่อทวงถามและติดตามความคืบหน้าของคดีสำคัญจากองค์กรภาครัฐเฉพาะจากการเฝ้าติดตามก็พบว่ามีคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคอร์รัปชันมักใช้เวลาในขั้นตอนต่างๆเนี่ยยาวนานมาก แล้วก็เป็นความล่าช้านะคะที่ทำให้คนโกงเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทั้งนี้ทางองค์กรเองค่ะเขาก็ได้มีการแบ่งกลุ่มคดีออกเป็นสี่กลุ่มหลักด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มแรกจะเป็นคดีรอคำอธิบายค่ะได้แก่คดีไมโครโฟนทองคำนะคะ ป้ายโฆษณาบนป้อมจราจร สนามฟุตซอล โกงลำไย คดีคลองด่านนะคะ คดี ซี ที เอ็กซ์ แล้วก็คดีรถหรูค่ะ ต่อมาแบบที่สองก็จะเป็นคดีที่คาราคาซังใจนะคะ นี่ก็จะได้แก่คดีทุจริตจำนำข้าว ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ นางจุฑามาศสิริวัล ปลัดคมนาคมค่ะ นายสุพจน์ทรัพย์ล้อม แล้วก็ทุจริตก่อสร้างโรงพักทั่วประเทศและโครงการไทยเข้มแข็งนะคะ สาม คดีรออัยการค่ะได้แก่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่มิชอบฐานปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการจำนำข้าวนะคะนี่ก็จะเป็นที่สนใจของประชาชนค่ะต่อมาในรูปแบบที่สี่นะคะกลุ่มที่สี่จะเป็นคดีที่ต้องไม่กระพริบตาได้แก่คดีไร่ส้มค่ะโดยคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะคดีของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะคะผู้บัญชาการสอบสวนกลางและกรณีจดหมายน้อยของเลขาธิการศาลปกครองค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการพิพิธภัณฑ์กลโกงชาติค่ะร่วมกันกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐในการนำข้อมูลมาจัดทำพิพิธภัณฑ์เพื่อเปิดโปงกลโกงที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาตินะคะทำให้ประชาชนเนี่ยมองเห็นเส้นทางโกงในคดีต่างๆสิบคดีรวมทั้งจัดทำเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์กลโกงให้ผู้ได้รับการศึกษาเนี่ยได้ข้อมูลจากคดีต่างๆและสามารถแชร์ต่อให้ผู้อื่นเพื่อสร้างการรับรู้ในวงกว้างนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดทำภาพยนตร์โฆษณาและอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์กลโกงแห่งชาติทั้งในรูปแบบของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพการทำข่าวเชิงสืบสวนในการสนับสนุนสถาบันอิสราเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนในด้านการอบรมการประกวดข่าวนะคะโดยมุ่งหวังให้การทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนหรือ investigative journalism นะคะมีคุณภาพสูงขึ้นเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้วก็เป็นวิชาชีพที่สามารถยืนหยัดในสังคมได้อย่างสง่างามค่ะนั่นก็คือในส่วนขององค์กรนะคะต่อต้านการคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะที่จัดตั้งขึ้นโดยเล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญของการต่อต้านคอร์รัปชันค่ะและวันที่หกกันยายนของทุกปีก็ถูกจัดให้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาตินะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด สู่อ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน